โอ้ สวัสดีครับ อันนี้มาดูปลาดุกนะครับ จะทำอะไรอะพี่
ทำย่างครับ
ย่างนะครับ
ทำปลาดุกย่าง
ทำลาบด้วยวะเนี่ย
ลาบทำด้วยทำด้วย วันนี้สองเมนู
อ๋อ สองเมนูนะครับ
มีลาบกับปลาดุกย่าง
ที่น้องเต๋อตกได้นะครับนะครับ เนี่ยโอ้โห
ใช่เนี่ยครับ กำลังเหมาะเลยเนี่ยตัวกำลังไซส์กำลังย่างเลย
ไซส์กำลังน่ากินนะครับนี่ครับ ดูสิครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่กำลังเอาอะไรมันออกพี่
ก็จะตัดเงี้ยง ตัดเงี้ยงแล้วก็เอาไส้ออก
ครับ
เอาขี้ปลาออก เงี้ยงปลาดุกเนี่ยมัน ดิดแรงโดนไม่ได้ปวด
ครับ นี่ เอาไส้มันออกนะเอาขี้มันออก
เอาขี้ออกครับ
นี่
แล้วเดี๋ยวไปย่าง
ครับ นี่ เยอะเลยครับ ดูกันครับ เดี๋ยวย่างหอมๆนะครับ นี่ครับ เยอะเลยนะครับ โอ้ วันนี้ปลาดุกครับ มื้อเย็น ที่บ้านช่างเอื้อนนะครับ เจ้าของท่อ ประหยัดน้ำมันหรือระบบประหยัดน้ำมัน เอื้อนออนทัวร์นะครับ
อดอยากไม่ค่อยมีอะไรกิน <laughs> อดอยากครับอดอยาก
<laughs> นี่ครับอดอยากนะครับโอ้ปลาได้เยอะมากครับ ไม่ได้อดอยากนะครับ เนี่ย นี่โอ้โห ทำแบบเยอะมาก